ค่ะวันนี้กลับมาพบกับ เอ เอ็ม ที รถบรรทุกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมวิดีโอการทำงานนะคะของแคทสามสองศูนย์นะคะ ตัวนี้นะเราจะพามาชมวิดีโอการทำงานนะคะ ลองดูรีวิวนะ
Skies above, it's great to be.
นะคะที่สนใจรถขุดขนาด พี ซี สามร้อยยี่สิบ ตัวนี้นะคะ ตัวแคทนะ ช่วงล่าง แปดสิบ นะคะ แท็ก แปดสิบ นะ พี่ๆเพื่อนๆที่กำลังมองหาราคาน่ารักน่ารักพร้อมใช้งานแล้วก็มีสำคัญนะคะมีเล่มทะเบียนด้วยนะ ยังไงเราก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และข้อมูลตามลิงก์ด้านล่างนี้ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจนะคะ เราฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ